สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม ปลาหางนกยูงนะครับ ในตู้กระจกที่ผมเลี้ยงนะครับ ตู้ปลาหางนกยูงนี้ก็ ไม่ได้ใช้กองอะไรนะครับ มีแต่หัวสายนะครับ ก็ปลูกพืชน้ำอยู่บ้างนะครับ มีสาหร่ายหางกระรอกนะครับ ตอนนี้สาหร่ายขึ้นหมดแล้วครับอะไรตะไคร่ครับ ขบวนนี้ก็แหนแดงนะครับ จอก แหนเป็ดนะครับเขาเรียก จอกใหญ่ๆนะครับ น่าจะแหนเป็ดนะครับ ส่วนนี้ก็พลูด่างนะครับ หย่อนไว้เฉยๆนะครับ <coughs> ในนี้ก็มีปลาหางนกยูงนะครับ ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรบ้างนะครับ เพราะซื้อมาจากตลาดนะครับ มันก็คอกับบ้านข้างๆนะครับ เอามาปล่อย ก็ปล่อยนานแล้วครับ หลายเดือนนะครับ ปล่อยในนี้มีลูกด้วยนะครับ เดี๋ยวหาก่อนนะครับ ลูกอัน นี่ครับนี่ครับจิ๋วๆเนี่ยครับ นี่ครับ <coughs> ถือว่าดีครับที่ไม่เปิดหัวทรายหรือออกซิเจน เพราะว่ามันจะไม่ได้ยินเสียงนะครับ มันจะรบกวน นะครับ อันนี้ก็จะมีหอยนะครับ หอย จูบนะครับ หอยขมนะครับ ขึ้นตะไคร้นะครับ ผมว่าสวยนะครับ นี่ขอนไม้ก็ขึ้นตะไคร้นะครับ ผมว่าสวยนะครับ สีเขียวสวยงามเลยนะครับ ซูมสิครับ ก็ สำหรับคนที่อยากมีตู้ไม้น้ำนะครับ ก็ถูกๆนะครับ ไม่ได้มีอะไรมาก ผมก็อยากมีตู้ไม้น้ำแบบใหญ่ๆนะครับ แต่งบไม่ถึงนะครับ ก็เลยทำแบบเล่นๆนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ มีแต่หัวทรายนะครับ ที่ไม่มีไอ้ขี้เขียวก็ อะไรเพอร์การ์ดอะไรไม่รู้นะครับ จำไม่ค่อยได้แล้ว ก็เลยใช้ตะไคร้นี่แหละครับ อันจริงตู้นี้มันอยู่ในบ้านนะครับ อยู่ตรง ชานบ้านนะครับ ตอนเช้ามันจะมีแดดส่องมานะครับ กับตอนบ่ายมันจะโดนแดดนะครับ ช่วงบ่ายๆกับเช้าๆ ก็เลยเป็นตะไคร่นะครับ อันจริงมันจะขึ้นหมด หมดเลยนะครับ ผมก็เช็ดออกขัดออก มันขึ้นเยอะก็ขัดออกนะครับ ตรงนี้ มันก็จะเป็นเขียวๆนะครับ ด้านข้าง มันก็ใช้แต่ตรงหน้านะครับผมว่าสวยดีออกนะครับ ส่วนดินก็ ผมใช้ดินถุงนะครับ ดินธรรมดานะครับ ใส่นะครับ ดินถุงนะครับดำๆครับ ใส่แล้วก็เอาทรายปิด ตอนเอาน้ำใส่ก็ค่อยๆ เอาถุงพลาสติกรองก่อนนะครับ แล้วค่อยใส่ มันก็จะไม่ขุ่นเท่าไหร่ครับ ส่วนน้ำที่ใสก็เพราะปลาไม่ได้ใส่เยอะเท่าไหร่นะครับ และอีกอย่างก็คือ ใช้ไอจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ใส่บ้าง ใส่ลงไปบ้างนะครับ ให้ ไม่มีอันนั้นน้ำใสนะครับ ไม่ค่อยขุ่นสักเท่าไหร่นะครับ ด้านข้างนี้ก็เป็น ตู้ปลามังกรนะครับ ปลามังกรนะครับ นี่ก็มีสอดดำอีกหนึ่งตัวนะครับปลาสอด เขาว่าเลี้ยงมันไว้กินตะไคร่นะครับ ก็ เลี้ยงไว้ตัวเดียวครับ ไม่ค่อยกินสักเท่าไหร่ ปลายุงนะครับ สวยงาม ก็มีสีเขียวในบ้านนะครับ ตกแต่ง ไฟก็เป็น ไฟไม่ใช่ไฟประจำนะครับ ไฟสปอตไลท์ แสงอาทิตย์นะครับ เอามาใช้ในการ ถ่ายเฉยๆนะครับ เพราะไม่มีไฟเหมือนกัน ตะไคร่ที่มานี่ก็มากับแดดนะครับ ผมว่าสวยนะครับ ก็เลี้ยงเป็นระบบนิเวศนะครับ ก็ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงบ้างนะครับ ก็มีหอยนะครับ นี่ นี่ครับ สวยงามนะครับ ก็มีสาหร่ายหางกระรอกต่างๆนะครับ ก็ออกลูกเยอะเลยนะครับ นี่หนึ่ง นี่ครับสองตัวนะครับ ก็มีตู้ล่างว่างอยู่นะครับ ว่าจะจัดอีกตู้หนึ่งนะครับ เมื่อปลาเยอะขึ้นปลาก็เริ่มเยอะบ้างแล้วนะครับ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ ผมว่าจะมาไว้ตู้ล่างอยู่ครับ จัดอีกเหมือนกันนะครับ ก็มีตู้ใหญ่ตู้หนึ่งสองตู้นะครับ ว่างว่าจะจัดแบบนี้อยู่นะครับ แต่คงไม่ใส่ดินนะครับ จะจัดใส่ ดินใส่ในตู้เล็กๆนะครับ นี่จัดความสวยงามส่วนตัวนะครับ สำหรับคนไม่มีงบก็สวยงามนะครับ ไม่มี CO2 ไม่มีอะไรนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ